เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทวงบัลลังก์สไนเปอร์สาวคำแม่ไม้นะคะ ในเกม Overwatch นั่นเองค่ะ ทุกคนกับน้องวีโดวิไซนะคะ บอกเลยว่า วันนี้เรามาทวงบัลลังก์และแน่นอนค่ะ ใครมันมั่นเจิมแน่พี่จัดให้แน่แน่ค่ะ คือชีเสิร์ฟเลยแหละวันนี้นะคะ ทุกคนมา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 บอกเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะอะไรรู้ปะไม่ได้หยิบวีโดมาเล่นนานมากแทบจะลืมเกมนี้ไปแล้วทั้งที่เกมนี้เป็นเกมที่ลูกรักฉันมากๆเลยค่ะ มาค่ะ แล้วก็ฝากชื่อช่องใหม่ด้วยนะคะ ที่มีชื่อว่าใบปาล์มอีอีค่ะ ไปรับชมกันเลยนะคะทุกคน แอบตื่นเต้นเนาะแอบก่อนเธอ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ดูสิคะมีใครมาเปล่า เอ้ย ดีว่าว่ะอุ้ยวิโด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 อุ้ยมันมีอันนั้นไงเธอ ชีไม่ตุยนะ ชีมีอันนั้นอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ ป้องกันการเจ็บอะของบาติสน่ะเธอ แป๊บหนึ่งใช้ตัวเอง reload re-heal เลือดก่อนฉันเจ็บอ่ะ นี่อีมาซี่ตั้งมึงนี่อีเวนอย่าหนีหืมอยู่ดีมากแอดหยุดพีแอดหยุดเจแอดหยุดเจแอดหยุดโอ้ใจเย็นยุบดับพังหน่อยยุบดับพังหน่อยอืมนี่ไงเป็นไงคะ เป็นไงคะ เป็นไงคะพี่ดีว่าหยุดค่ะ อีดีว่าหยุด อีเวนอ้าอ้าเมอร์ซี่ช่วยฉันด้วยเมอร์ซี่ช่วยฉันด้วย เอ๊ะ แอบเป็นเสียงคน เกิดอะไรขึ้นคะป๋ามันนี่ค่ะ มันเจอทีหนึ่งจะทำเป็นเล่นนะคะ เรามาจริงวิดีโอว่ะ นี่หนึ่งแมตช์นะ อีว่าไปอีกแล้วสารแน่ อีนี่สารแน่มากเออช่วยด้วยเมอร์ซี่สมหาเธอไม่ทันอีดีว่าคือดีว่าดีนะ คือชีตามเก็บงานลดนี่พิมพ์ก่อน ดีว่า please stop ดีโปรดหยุดได้ไหม คือทีมตรงข้ามอ่ะดีว่าเล่นเป็น ชีรู้จักการตามเก็บงงเก็บงานนะ แบบ แบบว่าไงอย่าง sniper มันหลอมึงเจอเลยมึงเจอเลย แต่ไม่เป็นไรละค่ะ ฉัน comeback เจอแน่ค่ะเสิร์ฟลูกปืนถึงหน้าบ้านหรอ ไปนี่แอบปึ้งขอย้ายเป็นนาชาลงมาเนาะอุ๊ยอีแอดนี่มันรู้ดีเนาะหลายรอบละเมอร์ซี่ฮิวฉันหน่อย อืมอืมอืมขอเอาวีโดแล้วกันค่ะวีโดต้องมีคนเดียวในเกมนะวุชีชุบ ชุบมาแล้วก็ตุยต่อเลยจ้าอ๋อหยุดหยุดอีพวกชั่วลายมากเลยอ่ะ คือมันเล่นแทงหลายหลายคนนะเนี่ย ดีว่าดีว่าดีว่ามานี่ค่ะ ปึ้งโดนปะปึ้ง ปึ้ง <laughs> ไม่โดนใครสักคนเลยอ่ะได้แต่โดนวีโดนะ คือเอาสิ เอาให้แขน เอาให้โมโหบัฟ do something อุ้ย อ่าเซบัวเราไง เซบัวเราไง ชีเสิร์ฟอยู่ โอเค I'm stop โอเคจ้า ให้มันจริงเถอะเมอร์ซี่นิดเดียวเมอร์ซี่นิดเดียวเมอร์ซี่นิดเดียว มันรอดว่ะ
No one can hide from my sight.
No one can hide from my sight วีโดยังไม่หยุดใช่ปะ ยังไม่หยุดใช่ปะ เฮ้ยเป็นดวลปืนกันเลยเหรอ อีดีว่ามาอีกละ เฮ้ยคือมือที่สามหนูไม่มีซีนนะดีว่าหยุดอยู่ไม่มีซีนค่ะอย่ามาประลาชิกแถวนี้เนาะ ปึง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 มาละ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 ขออนุญาตเล็งเฮ้ย ใครจะอยู่ก็อยู่ไปค่ะกูไม่อยู่ ห้ามหิวขนาดนี้ใครจะอยู่ วีโดออกมาสิเมอร์ซี่ เมอร์ซี่ต้องไม่มีบท แต่วีโดไม่มีบทกว่า แอดแอดแอด โอ๊ยเจม เจมใจเย็น อย่าแกล้งกันแก อย่าแกล้งกัน อีแอดนี่มันช่วยวีโดเลิศเห็นไหมล่ะ โอ๊ย เวรเก่าตามสนองเนาะคนเราอะเนาะไม่ต้องอะไรเลยอะ อุ้ย ไม่เป็นไรนะคะเราจะออกไปทุบกีเพราะมันต่อ เอาเถอะ เกมนี้มันต้องไม่จบง่ายหรอกฉันบอกแค่นี้ตา มันนี่ค่ะสลิงมา ตั้ง เฮ้ย อีแอปมันยิงเราตลอดมันเล็งเราตลอดอีเวนแหม ฉัน reload ไม่ครบร้อยเท่านั้นแหละ บาตีสไปไหนคะไอ้เหี้ย อืม อืมอ่ะเถอะ ฉันขอฟ้องคนดู hack พิมพ์เลย hack มัน hack เออเถอะเห็นไหมล่ะมันรู้ได้ไงเราอยู่ตรงนั้นพูดเล่นนะชีเลงเราไว้นานแล้วเธอไม่เป็นไรให้ชีได้มีโอกาสหรอก เดี๋ยวเจอกันใหม่ เสาร์เสาร์หน้าค่ะเจอกันใหม่เลย นี่ เปิดติดกันแล้วหรอเปิดติดกันแล้วหรอเปิดติดกันแล้วหรอ นั่นไงบอกแล้วแกขอเจอกันใหม่ในเสาร์หน้าค่ะเมอร์ซี่มันจะชบ อีดีว่าอีเวน จับมือได้ไหมจับมือได้ไหม ชาติหน้าฉันใด กูจะเสียไปตบมืออีสำเภางามอีดีว่ามึงเจอแน่เกิดก่อน <laughs> อีดีว่าหนึ่งเจอเลยอืมสิบสี่วินาทีนะคะทุกคนเรามีโอกาสชนะอยู่นะคะทุกคนนะ ใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะคือใบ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 คนสวยคือใบ คือเอาเอาไงก็ได้แก้แค้นดีว่าก่อน แอดไปแล้วค่ะเพราะหนูไม่ได้สวยกระโดดขนาดนั้นค่ะไม่ได้สวยกระโดดก็ต้องไปก่อนนะ เป็นไรอะเป็นไรอะโอ้ โอ้น้องกันซีน เจบัวสู้เขา เจบัวสู้เขา ชีมทุกคนตอนนี้มัน overtime อยู่แป๊บนึงนะฉันรอเกิดก่อน ฉันรอเกิดก่อน overtime อยู่ เดี๋ยว เจเดี๋ยวฉันจะเข้าไปขยี้เม็ด จะบี้เม็ดเลย เอาให้แสบเจอแน่เลยเจอแน่เลยไหนดีว่าคะ ไหนดีว่าคะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่เสียงนี่เสียงนี่เสียงวิดีโออยู่ โอ๊ยกูยิงไม่โดนกูก็นี่เลยค่ะกูยิงไม่โดนค่ะกูก็ต่อยมึงเลยจบ <laughs> ให้ปะให้ปะ ให้ปะ โคตรลด ดีว่ายังไม่จบไหม มาค่ะดีว่าปัง เย้ชนะแล้วค่ะทุกคน victory นะคะ บอกเลยว่าตานี้ถือว่าการกลับมากับการเล่น Widow ของฉันก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้นะคะ มันลดเลยแหละบอกเลยเธอ อุ๊ย อุ๊ย ได้ play of the game ได้ยังไงยังไม่เห็นรู้ตัวเลย เกมอวยมันเนี่ย เออเออช็อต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  Widow ไง แล้วโดนแล้วโดนอะไรนะโดนชุบโดนชุบ แล้วก็ ตุยต่อไปเลยค่ะ นูนค่ะ ก็ฝากกดติดตามช่องใบปามอีอีกันด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ อุ๊ย <laughs> โบราณโบราณเกิน